เมืองแม่น้ำสองสาย องค์นารายณ์ล้ำค่า เจ้าพระยาท่าข้าม ถิ่นงามสวนสราญรมย์ อุดมอัญมณีศรีวิชัย เกรียงไกรสะพานจุลจอมเกล้า สวัสดีค่ะ จุฑาพร RE/MAX ค่ะ คำขวัญเมื่อสักครู่คือคำขวัญของอำเภอพุนพิน ใช่แล้วค่ะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันนะคะ ดิฉันกำลังนำทุกท่านไปชมที่ดินขนาด ห้าสิบจุดสอง ตารางวา ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลท่าข้าม ห่างจากสถานีรถไฟพุนพินประมาณ ห้า กิโลเมตร พื้นที่โดยส่วนใหญ่จะเป็นสวนผลไม้ สวนปาล์ม ที่ดินเหมาะสำหรับการสร้างบ้าน ซึ่งรายล้อมไปด้วยธรรมชาติ อากาศดี น่าอยู่มากค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปทางศูนย์การเรียนรู้ หมู่สามบ้านท่าข้ามนะคะ อีกประมาณ ห้า นาทีก็ถึงแปลงที่ดินแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ